มาค่ะทุกคนวันนี้เรามาทำ kıymalı börek กันนะคะ สิ่งที่เราจะเตรียมนะคะก็จะมีนี่นะคะ นี่เลยค่ะพริกนะคะพริกสองสีนะคะ สีเขียวกับสีแดงเนาะตามด้วยกระเทียมแล้วก็หัวหอมใหญ่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อบดนะคะทุกคน ส่วนเครื่องปรุงก็จะมีนี่ค่ะพริกนะคะ แล้วก็ผงยี่หร่านะคะ แล้วก็พริกไทยดำเกลือแค่นั้นเลยนะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ใส่น้ำมันแล้วก็กระเทียมลงไปนะ จากนั้นตามด้วยหอมใหญ่นะคะ ผัดให้เข้ากันดีค่ะทุกคน พอหอมใหญ่นะคะ เริ่มสุกตัวดีนะ เราก็จะมาใส่พริกสองสีลงไปเลยนะคะ พริกสองสีเนี่ยถ้าใครไม่ชอบก็คือไม่ต้องใส่นะคะ ทุกคนใช้แค่หัวหอมใหญ่ก็พอค่ะ พอผักเริ่มสุกตัวดีแล้วก็ใส่เนื้อบดของเราลงไปเลยนะคะ จากนั้นก็ผัดให้เข้ากันดีค่ะทุกคน มาปรุงรสกันเลยค่ะ ใส่เกลือลงไปนะ ตามด้วยพริกป่น ผงยี่หร่า พริกไทยดำ จากนั้นผัดให้เข้ากันดีค่ะทุกคน แล้วก็รอให้เนื้อสุกตัวดีนะ
อันนี้คือไส้เนื้อบดที่เราผัดนะคะ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพักให้เย็นนะคะ แล้วเราค่อยมาห่อตัวแป้งกันนะ มาค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเตรียมตัวซอสสำหรับทาในตัวแป้งนะคะ อันนี้นะคะใส่น้ำมันลงไปนะ ตามด้วย ตัวนี้นะคะ น้ำส้มสายชูแอปเปิลนะคะ น้ำหมักแอปเปิลนะ ใส่ลงไป สามช้อนโต๊ะนะคะทุกคน ตามด้วยน้ำโซดานะคะ โซดาตัวนี้นะ จากนั้นตามด้วยไข่นะคะ ตามด้วยแป้ง แป้งหนึ่งแก้วนะคะ แก้วชานะ แล้วก็ผงฟูนะคะ นี่ หนึ่งห่อนะ จากนั้นก็ตีให้เข้ากันค่ะ อันนี้คือซอสที่เราคนเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะมาแบ่งเก็บไว้นะคะ เอาไว้สำหรับทาหน้าตอนจะเข้าอบนะคะทุกคน นี่ค่ะ จะแบ่งไว้ประมาณเท่านี้นะ นี่ไม่เยอะมาก ก่อนอื่นเราก็มาเตรียมถาดนะคะ ให้เรียบร้อยนะ ใส่กระดาษไขนะคะ รองให้เรียบร้อย เรามาดูแป้งนะคะ ตัวนี้คือแป้งที่เรียกว่า yufka นะคะ เป็นแป้งสดนะ ยายเรนซื้อมาห้าแผ่นนะคะ ทุกคนใช้ห้าแผ่นนะ เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ ตอนนี้ยายเรนก็ปูแป้งนะคะหนึ่งแผ่นลงไปแล้วนะ เราก็จะใส่ซอสลงไปนะคะ นี่ ใส่ลงไปนะ ทาแป้งให้ทั่วแป้งนะ <laughs> ทาไอทาซอสนะคะ ให้ทั่วแป้งนะคะทุกคนพูดผิดพูดถูกโอ้ยพูดผิดพูดถูกนะคะทุกคน ไม่ค่อยได้พูดไทยนานนะ นี่นะยายจะใช้แปรงนะคะ ทาทาทาให้ทั่วเลยนะ นี่ พอทาเสร็จแล้วนะ เราก็จะมาพับแป้งนะคะ พับพับเข้าสองฝั่งนะคะทุกคน ให้มันได้ขนาดกับตัวถาดที่เราจะใส่ลงไปนะ จากนั้นก็ตัดแบ่งครึ่งนะคะ นี่คือซอสเนื้อของเรานะ ใส่ซอสเนื้อของเราลงไปค่ะ ใส่ให้ทั่วเลยนะ ยาเรนใส่ไปแล้วนะคะหนึ่งม้วนนะเดี๋ยวเราจะใส่ม้วนที่สองนะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวยาเรนจะทำเรื่อยๆจนเสร็จนะคะ แป้งแผ่นหนึ่งนะคะ จะได้สองม้วนแบบนี้นะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ อันนี้คือ börek ที่ยาเรนทำเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ wrap พลาสติกไว้นะคะ เดี๋ยวยาเรนจะเอาเข้าตู้เย็นเก็บไว้นะคะ พรุ่งนี้เช้าค่อยมาอบกันนะคะ ยาเรนทำไว้ตอนกลางคืนนะคะ จะได้สะดวก พรุ่งนี้จะได้ไม่ต้องยุ่งยากนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ตามมาดูกันนะว่าจะเป็นยังไงนะ เดี๋ยวเราจะมาอบกันนะคะ ก็จะใช้ซอสนะคะที่เราเก็บไว้นะคะ แล้วก็ใส่ไข่แดงไปนะคะ เฉพาะไข่แดงนะคะ ใส่ไปในซอสนะ จากนั้นเราก็จะคนให้เข้ากันนะคะ คนแบบนี้นะ แล้วเราก็เอาซอสนะคะราดลงไปนะคะ ให้ทั่วตัว börek ของเราเลยนะ เดี๋ยวจากนั้นยาเรนจะใช้แปรงนะคะทาให้ทั่วเลยนะ นี่ค่ะทาให้ทั่วแบบนี้เลยนะคะ
จากนั้นนะคะเราจะมาตัดแป้งนะคะ แบ่งเป็นห้าส่วนนะคะ ตามที่ยาเรนทำเลยนะ นี่ค่ะทุกคนให้ได้ประมาณนี้นะคะ ห้าส่วนนะ จากนั้นมาโรยงานะคะ ให้ทั่วเลยนะ แต่ว่าถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะ มาเอาเข้าอบกันเลยค่ะ ยาเรนอุ่นเตาอบไว้แล้วนะคะ ทุกคนที่ สองร้อย องศานะคะ พอร้อนเราก็เอาเข้าอบเลยค่ะ ไฟบนล่างนะคะ ไม่เปิดพัดลมเนาะ เวลาในการอบของแต่ละบ้านก็จะไม่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าแต่แต่ละบ้านความร้อนแตกต่างกันไปนะคะ ส่วนของยาเรนนะคะ จะใช้เวลาประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ นาทีนะคะ ให้สังเกตสีเอานะคะ ทุกคนถ้ามีสีเหลืองสวยงามแบบนี้นะคะ ก็คือสุกแล้วเรียบร้อยเนาะ เห็นไหมคะ ทุกคนว่าอันนี้คือทำง่ายมากๆนะคะ แล้วก็คนตุรกีก็ชอบมากเลยนะคะ ทุกคนไปลองทำดูกันนะ